หลายๆคนจะเข้าใจว่าโรคซึมเศร้านี่เป็นเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคซึมเศร้าเป็นมากที่สุดในวัยรุ่น ปัญหาที่เราพบบ่อยในวัยรุ่นนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าขึ้นมาได้ เราอาจจะแบ่งได้เป็นสามเรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านของวัย เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องของการเรียน เพราะว่ามีการแข่งขันมากขึ้น ส่วนเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ การปรับตัวทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ เขาต้องออกจากโซน safe zone ของเขาที่เขาเคยมีชีวิตอยู่อย่างไรค่ะ ออกไปสู่สังคมใหม่ ไปสู่ culture ใหม่ เพราะฉะนั้นการปรับตัวมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว มันหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน ก็จะเป็นวัยรุ่นที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในชีวิตเท่าไหร่ อย่างเช่นว่าอาจจะถูกเลี้ยงดูด้วยความดูแลมากเป็นพิเศษ ไม่เคยได้ต้องทำอะไรด้วยตัวเองหรือว่าไม่ได้เจอสังคม อย่างเช่นอาจจะเรียนพิเศษอย่างเดียว ตอนเช้าไปโรงเรียน ตอนเย็นกลับบ้าน ตอนเช้าไปเรียนกลับบ้าน อย่างนี้จะไม่ได้เจอสังคมมาก่อนค่ะ จริงๆเรื่องการเรียนโดยตัวมันเองอาจจะทำให้ไม่ได้เครียดเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่การเรียนผูกกับความคาดหวัง ทั้งตัวตัวเองก็ตาม หรือว่าจากผู้ปกครองหรือคนอื่นๆก็ตามที่คาดหวังกับเขาเนี่ย มันส่งผลทำให้เกิดความเครียดมากขึ้น กลุ่มที่เปราะบางในเรื่องการเรียนนะคะ จะเป็นอย่างเช่นนักเรียนที่เคยเรียนดีมาตลอด แล้ววันหนึ่งพลาด ไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ หรือนักเรียนที่เรียนระดับกลางๆมาตลอด เขาจะไม่เคยรู้สึกเลยว่าความสำเร็จอันดับหนึ่งมันเป็นยังไง ทำให้ท้อแท้ใจได้เหมือนกันค่ะ ทำไมความรักถึงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในวัยรุ่นนะคะ เพราะว่ามักจะเป็นวัยแรกๆ รักครั้งแรก ยังไม่มีประสบการณ์เหมือนกันในการที่จะลงสนามแข่ง บางคนอาจจะผิดหวัง แล้วรู้สึกว่าฟ้ามันถล่ม เพราะว่าเป็นครั้งแรกของชีวิต วัยรุ่นที่มีความรักแล้วมีความเสี่ยงในการโรคซึมเศร้านะ คือวัยรุ่นที่ไม่เผื่อใจ ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนมีความสัมพันธ์ต่อกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีความคาดหวังอย่างน้อยสองเซตแหละ ก็คือของเราแล้วก็ของเขา นอกจากนี้มันมีความคาดหวังอื่นๆด้วยของสังคมด้วย มันจะมีเรื่องของการเรียน การประคองความสัมพันธ์ และความคาดหวังอื่นๆ อย่างแรกที่หมออยากแนะนำนะคะ ในครอบครัวที่มีวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของการประเมินเบื้องต้นว่าวัยรุ่นที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีโรคซึมเศร้า มีอารมณ์ซึมเศร้าได้อย่าง อย่างเช่น ความรู้สึกเบื่อเบื่อ เซ็งเซ็งหน่ายหน่าย พูดน้อยลง กินน้อยลง เข้าสังคมน้อยลง หรือปัญหาพฤติกรรมอื่นๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะไปพิจารณาในการที่ประเมินกับแพทย์อีกทีหนึ่ง สำหรับโรคซึมเศร้ามันไม่ใช่โรคที่น่ากลัวนะคะ ก็เหมือนโรคเป็นหวัดเป็นอะไรทั่วๆไป ใครๆก็เป็นได้นะคะ ถ้าน้องสงสัยไม่แน่ใจหรือกังวลอยู่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า สามารถจะไปขอคำแนะนำเบื้องต้นได้เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่ไหนก็ได้ โดยที่จะมีผู้ปกครองไปด้วยหรือไม่ก็ได้นะคะ การได้รับการตรวจคัดกรองที่เร็วค่ะ แล้วก็วินิจฉัยการรักษาได้เร็วเนี่ยจะทำให้โอกาสการหายของโรคสูงขึ้นค่ะ